ชงน้ำมะนาวกินก่อนพี่น้อง มื้อนี้ใส่สองลูก บีบไปแล้วลูกหนึ่ง ลูกที่สอง เอ่อ เมื่อคืนกับฝน เมื่อวานเนาะ ตกแต่ยามคะแลงแล้วล่ะ ฝนตกแรงมาก ก็อากาศมันชื้น อันเวลานอนก็ ทั้งพัดลมทั้งหยังเราก็เจ็บคอเนาะ เจ็บคอ มากแล้วก็ น้ำมะนาวซอยได้ค่ะพี่น้อง มันสิหมดก็เลยใส่สองลูกลางเทื่อก็ใส่สามพุ่นล่ะค่ะพี่น้อง ตามด้วยเกลือนิดนึง <laughs> ใส่เกลือไปหน่อยนึง อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะพี่น้อง ใส่น้ำผึ้งลงไป ตามใจเลย ใส่หลายมันก็บ่ดีดอกเบิดหลาย ใส่พอให้มันแบบ อืม พอมีรสชาติจักหน่อย ลางเทื่อก็กินแบบว่าใส่อั่นแค่เกลือซื่อๆนี่ล่ะค่ะ อ่าน้ำร้อน ต้มเสร็จแล้ว ใส่ลงไปเลย นี่นะคะพี่น้องเฮ็ดกินทุกมื้อทุกมื้อเลย ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ ชิมนิดนิดนึง เป็นได อืม ถ้าอยากจะให้หวานก็ ใส่อีกก็ได้น้ำผึ้ง ใส่สักหนึ่งช้อนก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้เนาะ ทำดื่มเป็นประจำ สามเดือนมาลองเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย หุ่นเราก็จะ firm ด้วย สุขภาพก็ดีด้วยนะคะ อืม นี่แหละค่ะมาเฮ็ดบ่ยากเลย น้ำบักนาว น้ำบักเอาบักเวอร์บักกูดหยังก็ชงได้เด้อค่ะพี่น้อง มะนาวนี่มันสุดยอดเลยล่ะ อืม โอเคค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอบคุณมาก ทำดื่มเป็นประจำได้เลยค่ะ